กราบสวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สุคนนะจ้า มาพ้อกันอีกแล้วพี่น้องจ้า อ่า เป็นอาทิตย์แล้วจ้าพี่น้องบ่ได้ลงคลิปให้พี่น้องเบิ่งจ้า เพราะว่าในช่วงนี้เป็นช่วงดำไร่ดำนา สาวณีได้เฮ็ดของเจ้าของแล้วก็สาวณีรับจ้าง อันขออนุญาตใส่ถุงอนามัยนะจ้า เพราะว่ามือไปดำนาพี่น้องก็คือสิเข้าใจแล้วจ้าว่ามือสิดำส่ำใด มื้อนี้คิดฮอดพี่น้องอยากมาทักทายกับพี่น้อง ย้านพี่น้องลืมสาวณีแหมจ้ะพี่น้องจ๋า สาวณีได้เมนูช่วงค่ำคืนในในช่วงค่ำค่ำอะพี่น้องจ๋า ตำสไบนาง มื้อนี้ตำผักสลัดบักถั่วพู มะเขือสีม่วงพี่น้องจ๋า มาพี่น้องบ่เว้าหลายยายห่าง พาพี่น้องมากินรอบดึกจ้ะตำสไบนาง มาเด้อจ้ะกินนำกัน พี่น้องบ่สุผู้สุคนละจ้ะ อย่าฟ้าวลืมสาวณีเด้อพี่น้องจ๋า ครึ่งกิโลจ้ะพี่น้อง ตำสไบนาง บ่มีเวลา ไปดำนา รับจ้างเบิดทุกอย่างจ้ะเฮ็ดเบิดทุกอย่าง มาแบบหน้าสดๆเลยพี่น้อง <coughs> อืมกว่าสิขาดเนี่ย อืม มาเด้อจ้ารอบดึก มื้อนี้มาแบบหน้าสดๆเลยพี่น้องจ้า ก่อนเขานอน อืม อืม อืมอืมอืมเอา อยากแบบว่าลื่น ตอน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  มา มา ลุยต่อค่ะพี่น้องจ้า อืม มันยาวเนาะ มือลูกกะดำหน้า บ่อยากพี่น้องใส่ถุงมือ อีกสองชิ้นมีแต่ชิ้นยาวๆ เผ็ดอ่ะ อืม ชิ้นสุดท้ายเอาไว้นะพี่น้องจ๋า มันเดึกแล้ว เพียงเท่านี้นะพี่น้องจ๋า จั่งใดสาวนี่ก็สิฟ้าว ไปพักผ่อนมื้ออื่น ไปดำนา ลกกาดำนาต่อพี่น้อง สาวนี่คือหนอดพี่น้องก็เลยมาทักทายพี่น้อง ญาติพี่น้องลืมสาวนี่จ้ะ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์ให้กับช่องสาวนี่ตามใจปากนำเด้อจ้ะ จั่งใดสาวนี่ก็ขอขอบคุณพี่น้องทุกคนทุกคนที่เข้ามารับชม ในช่องของสาวนี่นะจ้ะ จั่งใดมื้อนี้สาวนี่ขอลาพี่น้องไปพักผ่อน เพื่อมื้ออื่นสาวนี่สิไป ดำนาต่อ ที่ใส่ถุงมือก็ญ้อนมือน่ะพี่น้อง โลกามือมันดำพร้อม ก็ขอโทษขออภัยพี่น้องทุกคนทุกคนนะจ้า มื้อนี้สาวนี่ก็ได้เมนู ตำ ผ้า ตำผ้าขี้ริ้วหรือสไบนางมาฝากพี่น้อง สาวนี่ขอ ลาพี่น้องไปก่อนจ้ะ กราบสวัสดีค่ะ